สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel นะคะค่ะวันนี้ดิฉันขอพูดนิดนึงค่ะนะคะ แล้วก่อนที่จะไปอาบน้ำสระผมค่ะ ก็ เคล็ดลับ ในการประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของดิฉันก็คือ การ ไม่ทานเลือดเนื้อของสัตว์นะคะ ทานมังสวิรัติหรือทานเจก็ได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าเจจะเคร่งไปเนาะห้ามทานผักฉุน5อย่างก็มังสวิรัติค่ะ แล้วก็ เขี่ยๆได้นะ เพราะว่า อย่างดิฉันคุณพ่อคุณแม่ยังไม่เข้าใจนะคะ ในการทาน อาหารมังสวิรัติว่าดียังไงค่ะ ก็ท่านก็กลัวขาดสารโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะทำมาเราก็ใช้เขี่ยๆเอานะคะ แต่เวลาท่านอยู่ก็จำเป็นค่ะจำเป็นต้องกินก็กินนะคะ แต่ว่าขอให้กินด้วยจิตสำนึกที่ รู้ว่ามันไม่ควรกินนะคะ ก็ สำนึกผิดด้วยจิตหยาบสำนึกบาปด้วยจิตวิญญาณ บอกกับ เลือดเนื้อชิ้นนั้นนะคะ บอกกับเขานะคะว่า จำเป็นต้องกิน เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่เข้าใจหรือว่าสามีภรรยายังไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ แผ่เมตตาให้เขาค่ะ ก็ ผิดบาปอยู่แล้วค่ะที่กินเขาแต่พลังอาฆาต ของ จิตวิญญาณของสัตว์ ตัวนั้นนะคะค่ะพอเขารับรู้แรงสั่นสะเทือนนะคะแรงสั่นสะเทือนนี้ก็เอาคำศัพท์มาจากท่านอนุตตรธรรมจารย์ปริญญาตสกุลนะคะไม่ใช่ ความคิดของดิฉันเองค่ะเป็นคำพูดของท่านนะคะ เราจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนว่า ไม่ได้อยากจะกินหรอกนะสำนึกผิดด้วยจิตหยาบสำนึกบาปด้วยจิตวิญญาณมีความจำเป็นนะคะ ก็บาปกรรมก็จะลดน้อยลงนะคะ ทุกครั้งเลยค่ะที่จำเป็นต้องกินนะคะหรือกับเพื่อนฝูงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขี่ยได้ก็บอกเพื่อนฝูงไปว่าเขี่ยเอานะคะเขี่ยเอาค่ะเขี่ยเนื้อออกกินแต่พวกธัญพืชนะคะพวกที่เป็นมังสวิรัติค่ะดิฉันก็ใช้วิธีนี้ค่ะก็ แต่ก่อนนี่ไม่เลยนะคะ ทั้งที่เข้าสถานธรรมนะคะ พระอาจารย์จี้กงนะคะ ทางเจ้าแม่กวนอิมบ้างนะคะเขาก็ทานเจตลอดชีวิตกันด้วยซ้ำค่ะ ตอนนั้นเราก็ ยังชอบทานเลือดเนื้อของสัตว์อยู่นะคะ ก็เวลาไปสถานธรรมก็ทานเจ เพราะว่าเขามีแต่อาหารเจให้ทานนะคะ พอออกมาก็ทานเนื้อสัตว์นะคะ ยังติดใจในรสชาติอร่อยอร่อยของเลือดเนื้อของสัตว์ใช่ไหมคะ เพราะว่าดิฉันก็เป็นค่ะ อร่อยนะคะโอ้หวานกรอบอร่อยอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะอาหารทะเลนะคะ หรือว่าเนื้อวัวดิฉันยิ่งชอบนะคะ อย่างนั้นก็อันนี้ก็มา ฝึกฝนเอานะคะ ฝึกฝนเอาค่ะ เพราะว่ารู้ถึงแรงอาฆาต รู้ถึงกฎแห่งกรรมตรงนั้นค่ะ เพราะว่า ทำให้เป็นมะเร็งมั่งนะคะทำให้เป็นไขมันความดันเบาหวานค่ะเบาหวานนี่เกิดจากทานของหวานเยอะนะคะค่ะ แต่ว่าไขมันความดันและโรคมะเร็งนะคะ มันเกิดจากเนื้อสัตว์ค่ะเกิดจากเนื้อสัตว์นะแล้วก็ประจุลบในเลือดนะคะก็เกิดจากแรงอาฆาตของเนื้อสัตว์ก็คือ ฮอร์โมนแห่งความตายนะคะหลั่งสัตว์ก่อนตายเขาจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความตายนะคะค่ะคำว่าฮอร์โมนแห่งความตายนี้ก็มาจากท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลนะคะท่านอาจารย์ที่สอนธรรมะดิฉันนะคะต้องอ้างอิงท่านนะคะค่ะเพราะไม่ใช่ความรู้ของดิฉันอยู่ดีค่ะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้ดิฉันประสบความสำเร็จได้เพราะอะไรนะคะ เวลาไม่ทานเลือดเนื้อของสัตว์เนี่ยค่ะเราก็ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรหรือว่ามีน้อยค่ะมีน้อยก็ ชะตาชีวิตเราก็ดีขึ้นนะคะผิวพรรณ ก็ดีขึ้นสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะก็ทำให้เรามีพลังในการไปทำมาหากินนะคะมีสมองที่ปลอดโปร่งนะคะเพราะว่า จะต้องใช้หนึ่งสมองนะคะกับสองมือค่ะสมองซีกซ้ายนี่คือสติปัญญาสมองซีกขวาคือปัญญาญาณนะคะค่ะเพราะฉะนั้นมนุษย์ต้องใช้นะคะ ก็ตรงนี้ดิฉันถึงบอกว่าไอ้การทานมังสวิรัติหรือการทานเจหรือการไม่ทานเลือดเนื้อของสัตว์เนี่ยทำให้ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งเลยนะคะค่ะแล้วก็ทำให้ สุขภาพแข็งแรงทำให้ผิวพรรณดีด้วยค่ะอันนี้ก็อยากจะรณรงค์นะคะค่ะเข้าใจค่ะว่า ทำยากกันนะคะ เพราะว่าบางคนก็ครอบครัวไม่เข้าใจสามีภรรยาไม่เข้าใจนะคะค่ะก็ค่อยๆลดค่อยๆละค่อยๆเลิกค่ะใช้กุศโลบายอย่างดิฉันค่ะคือถ้าเขาไม่เห็นนะก็ทิ้งค่ะ เนาะเอาแบบนี้นะคะค่ะก็ ส่วนในความสำเร็จอื่นๆก็คือการที่ฝึกคิดนะคะฝึกคิดฝึกใช้สมองค่ะ ไม่ไหววานให้คนอื่นคิดให้นะคะฝึกคิดเองค่ะฝึกแก้ปัญหาเองนะคะ ท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลท่านก็สื่อพระโอวาทจากพระเจ้านะคะทุกคืนวันเสาร์ สามทุ่มครึ่ง นะคะเข้าไปที่ Facebook วิสุทธิปัญญาอย่างที่ดิฉันบอกนะคะค่ะจะได้รับการติดอาวุธทางปัญญานะคะก็จะฉลาดขึ้นเหมือนกับเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเลยค่ะค่ะไม่มีเรื่องอุตริมนุสธรรมนะคะไม่มีเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ค่ะมีแต่ความรู้ใหม่นะคะความรู้ใหม่ที่ สมองสองซีกของมนุษย์เข้าไม่ถึงอย่างที่บอกนะคะเราจะเข้าถึงแต่โลกียธรรมและโลกุตตรธรรมนะคะส่วนอนุตตรธรรมเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องของ เรื่อง มีทั้งเรื่องนอกโลกมั่งนะคะเรื่อง ที่เป็นอจินไตยที่เขาบอกค่ะแต่ว่าพระผู้เป็นเจ้าท่านทรงสื่อตอบได้หมดค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว อนุตตรธรรมเป็นความจริงที่จริงแท้เป็นสัจธรรมระดับสูงสุดซึ่งมีแต่พระผู้เป็นเจ้าซึ่ง เราเรียกกันว่า องค์จิตจักรวาลนะคะเราเรียกนี่หมายถึงว่าท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลท่าน ถวายพระนามค่ะว่าองค์จิตจักรวาลค่ะพระบิดาแห่งจิตวิญญาณพระผู้เป็นเจ้าเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงนะคะค่ะท่านก็สื่อลงมาสอนมนุษย์นะคะสอนบุตรมนุษย์ของท่านนะคะเพื่อที่จะได้นิพพานก่อนตายนะคะการนิพพานก็คือการดับการเกิดดับของอารมณ์ขยะรายวันกิเลสตัณหาราคะอารมณ์ขยะรายวันเนี้ยค่ะ แล้วก็หลุดพ้นก็เป็นอีกเรื่องนะนิพพานกับหลุดพ้นไม่เหมือนกันค่ะหลุดพ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะสนใจก็เข้าไป ค่ะที่ Facebook วิสุทธิปัญญานะคะแล้วก็มี www.jitjakrawal.com นะคะเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ดิฉัน10 กว่าปีแล้วที่ดิฉันติดตาม ชมรมจิตจักรวาลนะคะและติดตามท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลดิฉันก็พัฒนา จิตตปัญญาพัฒนาสมองนะคะแล้วก็ทำให้ดิฉันขอโทษลิ้นรัวละ มีความรู้ความสามารถมากขึ้นมีชะตาชีวิตที่ดีขึ้นนะคะค่ะแล้วก็นั่นนะคะฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นนะคะค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะยาวละไปเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ